อาจารย์สมชัยฟังดูทั้งหมดแล้วทิศทางเป็นบวกหรือเป็นลบกับคุณทักษิณครับเนี่ย
อยากดูหน้าผู้พิพากษาทั้งห้าคนนะครับว่าหน้าตาอย่างไร
ครับ
เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังเหลือเกินนะ
อืม
หลายคนถ้าหากว่าไม่ตามข่าวละเอียดเนี่ยก็อาจจะนึกว่าเอ๊ะทำไมศาลไม่ค่อยขยันทำไมไม่เอาวันนี้ลุยให้มันจบสิ้นไปเลยใช่ไหมวันนี้เอาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็เลิกไป
ครับ
นะครับแล้วก็นัดเดือนหน้าอีกสี่ครั้ง ความจริงนะฮะถ้าหากว่าใครเคยไป เกี่ยวข้องกับกระบวนการทางตุลาการเนี่ยไม่มีหรอกครับนัดไต่สวนกันติดติดกันสี่ครั้งในหนึ่งเดือนถ้าเป็นคดีอื่นๆนะฮะผมใช้คำว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยอีกสามเดือนข้างหน้าครั้งที่สองถัดไปอีกสามเดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยผมใช้คำว่าท่านมีความกระตือร้นเอาจริงเอาจังพอสมควร แล้วก็กระบวนการในการที่จะสอบข้อเท็จจริงเนี่ยไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยเพราะว่าท่านมีหลักในการที่จะยึดพอสมควรนะอะไรที่อยากจะถามหลักฐานอะไรที่อยากจะได้เรียกข้อมูลต่างๆอะไรยังไงบ้างหรือแม้กระทั่งการที่ฝ่ายทนายจะขอถามเนี่ยท่านยังบอกว่าบางคำถามถามได้แต่บางคำถามไม่ถามนะครับเนื่องจากแย้งจากสิ่งที่ศาลเป็นการเรียกว่าถามค้านกับสิ่งที่
ครับ
ศาลได้ถามแล้ว ประเด็นเมื่อสักครู่เนี่ยมีคำถามคำถามหนึ่งที่บอกว่า ทางทนายวินยัตใช่ไหมฮะ ตั้งคำถามถามผู้บัญชาการเรือนจำบอกว่า มีกรณีซึ่ง มีไหมที่ประเภทว่าถ้าคนป่วยส่งตัวออกไป โดยที่ไม่ผ่าน โรงพยาบาลของราชทัณฑ์เลยศาลบอกไม่ถามนะครับ
อืม อันนี้ผมผม
ซึ่งซึ่งความจริงตรงนี้
ผมเล่าผมเล่าต่อนิดนึงอาจารย์เดี๋ยวจะได้ให้อาจารย์คุยต่อคือทนายวินยัตวันนี้เป็นตัวแทนคุณทักษิณเข้าไปเข้าไปฟังด้วยในระหว่างการไต่สวนคุณมานพเนี่ยนะแล้วทนายวินยัตก็ขออนุญาตศาลถามถามหลายข้อ
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้มีบางคำถามที่ศาลไม่อนุญาตให้ถาม
อ่า
เช่นที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นะทนายวินยัตพยายามถามว่าที่ผ่านมาทางเรือนจำมีกรณีใดหรือไม่ส่งตัวผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษาภายนอกโดยไม่ผ่านขั้นตอนของโรงพยาบาลเรือนจำแต่ปรากฏศาลไม่อนุญาตให้ถามคำถามนี้เนื่องจากเป็นการถามค้านศาล
อ่า
อีกคำถามหนึ่ง ทนายวิญญัติบอกการที่ราชทัณฑ์รับตัวผู้ต้องขังจากศาลฎีกาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเอามาซักประวัติถ่ายรูปตรวจร่างกายถือเป็นการรับโทษแล้วหรือไม่ศาลไม่อนุญาตให้ถามคุณมานพเช่นเดียวกันศาลบอกศาลจะวินิจฉัยเอง
ครับผมตีความคำถามแรกให้ฟังก่อนก็ได้ครับว่าทำไมศาลจึงไม่ให้ถาม
ครับ
เพราะว่าศาลเคยถามแล้วและคำตอบของผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยตอบมาแล้วชัดเจนครับว่าไม่เคยมีนะครับก็คือหมายความว่าปกติแล้วการที่จะส่งตัวออกนอกเนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะก็คือหมายความว่าไปโรงพยาบาลของราชทัณฑ์ก่อนแล้วก็ทุกกรณีจะต้องเป็นแบบนี้ไม่มีทางลัดออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลเท่ากับว่าได้คำตอบแล้ว พอได้คำตอบปั๊บเนี่ยฉันไม่สนใจคำตอบอื่นแล้วเพราะนั้นคุณไม่ต้องถาม เนี่ยผมถึงบอกว่าศาลชุดนี้เนี่ย เอ่อค่อนข้างจะมีหลัก ในการที่จะไต่สวนพอสมควร
อ๋อศาลถึงบอกว่าเป็นการถามค้านศาล
ถามค้านเพราะได้คำตอบแล้วอะแล้วก็เป็นคำตอบซึ่งจบแล้วว่าไม่เคยมีแล้วคุณจะถามอีกทำไมนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าอยากดูหน้าศาลเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ละคน
เออ อ่ะเดี๋ยวยังมียังมีรายละเอียดอื่นๆอีกอาจารย์เนี่ยผมกลับมาถามอาจารย์นะว่าว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงอาจารย์มุนินทร์ฟังฟังข้อมูลที่ผมไล่เรียงเมื่อสักครู่มองยังไงในฐานะนักกฎหมายครับอาจารย์
ตอนนี้
ครับจริงๆเรื่องนี้ก็ตั้งแต่เริ่มต้นมีการไต่สวนนะครับมันก็มีปัญหาที่ ถกเถียงกันในหมู่นักกฎหมายนะครับว่าศาลฎีกาเนี่ยควรจะมีอำนาจ เข้ามาสั่งให้มีการไต่สวนเองหรือไม่นะครับ ซึ่งจริงๆปัญหานี้ก็คงจะจบแล้วเพราะว่าศาลสั่งให้มีการไต่สวนแล้วแล้วก็ให้เหตุผลว่า ศาลเนี่ยสามารถหยิบยก นะครับข้อเท็จจริงขึ้นมาพิจารณาแล้วสั่งไต่สวนเองได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่เรากังวลถ้าย้อนกลับไปปัญหาปัญหานี้ก็เพราะว่า มันไม่เคยมีกรณีที่ศาล นะหยิบยก ไต่สวนขึ้นเองนะครับเพราะว่านึกถึงกรณีอื่นๆที่มันมีการบังคับโทษใช่ไหมครับ ตามคำพิพากษาเนี่ยถ้าเกิดว่าศาล อาญาศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับพบว่ามันไม่มีการบังคับโทษตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยศาลจะสามารถหยิบยกขึ้นมาเองได้ไหมนะครับอันนี้มันไม่เคยมีมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ศาลหยิบยกขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆศาลก็เคยปฏิเสธคุณชาญชัยมาก่อนแล้วใช่ไหมครับซึ่งให้เหตุผลว่าเรื่องการตรวจสอบการบังคับโทษเนี่ยมันเป็นส่วนของราชทัณฑ์ละมันพ้นจากมือศาลไปแล้วเพราะนั้นแล้วเนี่ยการตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันตามกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไปปปชนะครับหรือการกระบวนการสอบวินัยนะครับซึ่ง พอศาลสั่งไต่สวนขึ้นมาเองเท่ากับว่าศาลก็ให้เหตุผลที่แตกต่างจากเหตุผลที่เคยให้ไว้ตอนที่ปฏิเสธคุณชาญชัยอันนี้น่าสนใจมากนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยโอเคละเราต้องยอมรับว่ามันในส่วนนี้เนี่ยศาลยืนยันว่าตัวเองมีอำนาจแล้วก็มีการไต่สวนแล้ววันนี้เป็นวันแรกสิ่งที่ ผมคิดว่านักกฎหมายเนี่ยอาจจะกังวลต่อไปก็คือว่าเมื่อมันมีการ สร้างตัวอย่างขึ้นมาแล้วนะครับสร้างมาตรฐานขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้ามันมีเคสแบบนี้ขึ้นมานะครับในคดีอาญาอื่นๆในส่วนของการบังคับโทษตรวจสอบการบังคับโทษของราชทัณฑ์เนี่ย ศาลจะทำยังไงให้ให้สาธารณชนเนี่ยมั่นใจว่าการปฏิบัติแบบนี้มันจะมีความสม่ำเสมอใช่ไหมครับมันจะไม่ปฏิบัติเฉพาะเคสคุณทักษิณนะแต่เคสอื่นเนี่ย ถ้ามันมี สมมตินักการเมืองคนอื่นนะถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดละลงโทษจำคุกนะครับแล้วก็มันมีปัญหาแบบเดียวกันนะครับว่าราชทัณฑ์ปล่อยปละละเลยเนี่ยนะศาลจะต้อง ถ้าเกิดศาลพบเห็นเนี่ยศาลต้องหยิบยกขึ้นมาไต่สวนเองซึ่งอาจจะมีแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับศาลจะต้องทำให้สาธารณชนเนี่ยมั่นใจว่า
หยิบมาไต่สวนไหม
มันจะมีการตรวจสอบในทำนองเดียวกันโดยใช้อำนาจแบบเดียวกันเนี่ยตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ศาลยุติธรรมเนี่ยต้องไปถกเถียงกันนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเคสตัวอย่างและศาลมาตรฐานเนี่ยในคดีอื่นจะทำยังไงต่อไปนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นมิติใหม่นะครับใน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 ทางนิติศาสตร์นะซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับผมมองว่า คือในกระบวนการยุติธรรมมันมีการแบ่งหน้าที่ชัดเจนว่าส่วนไหนใครรับผิดชอบตำรวจอัยการในส่วนต้นนะครับผู้พิพากษาพิจารณาคดีตัดสินคดีราชทัณฑ์เนี่ยเป็นส่วนของการบังคับโทษนะครับบังคับคดีบังคับโทษต่างๆเนี่ยแต่ละ บุคแต่ละบุคคลหรือว่าแต่ละองค์กรเนี่ยมันมีบทบาทที่ต้องเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ศาลเนี่ยจะมีอำนาจเฉพาะเมื่อกฎหมายเขียนว่าศาลมีอำนาจนะครับราชทัณฑ์ก็จะมีอำนาจภายใต้กฎหมายของเขานะครับกระบวนการเรื่องของการส่งนักโทษไปรักษาตัวต่างๆนะครับมันก็เป็นไปตามกฎหมายของราชทัณฑ์ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ก็ว่านไป ทีนี้ โอเคละตรงนี้ส่วนนี้จบทีนี้มาดูกระบวนการนะครับผมคิดว่ากระบวนการเนี่ยถ้าเกิดเรายอมรับว่าโอเคเราเราไม่พูดละว่าศาลมีอำนาจไม่มีอำนาจเพราะศาลยืนยัน
เพราะศาลท่านตีความว่าท่านตีมีอำนาจแล้วอ่า
<laughs> มีอำนาจ มีการไต่สวนแล้วมาดูกระบวนการไต่สวนบ้างนะครับในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยน่าพอใจนะครับคือคิดว่าในในสายตานักกฎหมายเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าการที่ศาล คือเราไม่รู้ว่าศาลจะทำยังไงเพราะว่าเรื่องระบบการไต่สวนมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่มากนะครับมันเป็นมันเป็น concept ใหม่ที่เราให้ศาลเนี่ยมีปกติเวลาเราเห็นศาลพิจารณาคดีคดีทั่วไปคดีแพ่งคดีอาญามันก็มีการกล่าวหากันมีการ อนุญาตให้คู่ความเนี่ยเอาพยานหลักฐานเข้ามาสืบหักล้างกันใช่ไหมฮะถามคงถามค้านกันแต่ว่ามันมีระบบศาลที่ใช้ระบบไต่สวนอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลอาญาทุจริตศาลอาญานักการเมืองนะศาลฎีกานะครับแผนกคดีอาญานักการเมืองอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็กฎหมายก็เขียนให้ใช้ระบบไต่สวนซึ่งระบบไต่สวนบ้านเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นในโลกก็คือให้อำนาจศาลกว้างขวางมากหมายความว่าศาลเนี่ยสามารถใช้ดุลพินิจในการกำหนดกระบวนพิจารณาได้ค่อนข้างจะกว้างขวางก็คือว่าเออจะไต่สวนยังไงจะให้ถามอะไรยังไงเนี่ยทุกคนก็อาจจะคือถ้าเราไม่มาวันแรกวันนี้เราก็อาจจะสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะศาลจะเปิดโอกาสให้มันมีการเอ่อเอาพยานหลักฐานเข้ามาสืบกี่ปากหรือไม่ไม่สืบเลยนะครับนะนัดแค่วันนี้อีกนัดหนึ่งก็วินิจฉัยเลยเราก็ไม่มีทางรู้เลยแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าศาลได้กำหนดนะครับกระบวนพิจารณาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือให้มันมีการสืบพยานนะฮะคือเอาเอาคนเข้ามาไม่ใช่สืบพยานหรอกเขาเรียกว่าเอาคนที่เกี่ยวข้องกันนะครับนะเข้ามาซักถามนะครับอย่าง ผมคิดว่าเพียงพอนะยี่สิบปากนี่ถือว่ามากมากมากเพียงพอที่จะทำให้เมื่อศาลมีคำวินิจฉัยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศาลจะสามารถบอกสาธารณชนได้ว่าศาลได้รับฟังนะพยานหลักฐานนะครับอย่างครบถ้วนแล้วก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยนะครับแล้วก็สิ่งที่ที่ดีอย่างหนึ่งวันนี้นะครับก็คือการที่ศาลอนุญาตให้กับทนายของ
คุณทักษิณ
คุณทักษิณเนี่ยได้ได้ซักถามด้วยถึงแม้ว่าจะมีบางคำถามเมื่อกี้อาจารย์ สมชัยได้อธิบายไปแล้วนะครับจะมีบางคำถามที่ศาลไม่อนุญาตแต่แต่การที่ศาลอนุญาตให้ทนายของคุณทักษิณซึ่งจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบนะครับจากกระบวนการนี้ได้มีโอกาสซักถามด้วยเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นการเปิดโอกาสซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเรียกกระบวนการอะไรในทางกฎหมายเนี่ยคุณจะต้องให้โอกาสคนที่ได้รับผลกระทบนะครับจากกระบวนการพิจารณาเนี่ยได้มีโอกาสเรียกว่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์อะเอาพยานหลักฐานเข้ามาหรือซักถามนะครับแต่ว่าในกรณีที่ถูกปฏิเสธไปสองคำถามที่คุณวริศยกตัวอย่างมาเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าถามค้านศาลเนี่ยมันมันเป็นอย่างที่อาจารย์สมชัยพูดนะครับอธิบายก็คือว่าคือศาลถามและคำถามนี้ได้คำตอบแล้วนะฮะศาลไม่ต้องการที่จะให้ทนายถามเพื่อให้เกิดความไขว้เขว
อืม
และเกิดทำให้พยานเนี่ยตอบตอบใหม่แล้วอาจจะเรียกว่าตอบแล้วเกิดความสับสนอย่างเงี้ยนะอันนั้นเรียกว่าถามค้านศาลจริงๆหลักการถามคือศาลเนี่ยถามค้านไม่ได้อยู่แล้วว่าศาลเป็นคนพิจารณานะครับ กับคำถามที่สองเนี่ยเราเรียกว่าเป็นคำถาม ในประเด็นข้อกฎหมาย นะซึ่ง
อันนี้คือชี้นำเลยไหมว่าคุณทักษิณรับโทษแล้วไหมผู้บัญชาการเรือนจำตอบหน่อย
ไม่ไม่ใช่ว่าชี้นำมา คือหมายความว่าประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยหมายความว่าศาลเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจเพียงผู้เดียวในการวินิจฉัยในการตีความกฎหมายในการวินิจฉัยว่าเออมันเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่มันเป็นหน้าที่ศาล
ผู้บัญชาการไม่ต้องตอบหรอกเรื่องนี้
เออผู้บัญชาการไม่ต้องตอบคือเขาตอบ
ตอบตามขั้นตอนพอ
คือคือศาลไม่สนใจอยู่แล้วว่าเขาจะเห็นว่าถูกหรือไม่ถูกเพราะว่าคนที่ต้องวินิจฉัยว่าคุณทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่คือศาล
อืม แต่ถ้ามองในมุมทนายเขาต้องการคำตอบอะไร
เออผมผมผมคิดว่าแน่นอนทนายก็คงพยายามที่จะทำให้ พยานเนี่ยนะครับหรือคนที่มาพูดเนี่ยตอบที่ให้ข้อมูลศาลเพื่อได้ประโยชน์กับกับคู่ความฝ่ายตัวเองก็เป็นเรื่องปกตินะเพียงแต่ว่าศาลต้องต้องต้องเป็นคนชี้ว่าเอ้ยถามแล้วมันมีประโยชน์ไหมเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้อง
ชั่งน้ำหนักอีกที
ต้องต้องตอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับศาลเป็นคนตัดสินเอง
โอเคอาจารย์สมใจย้อนกลับมาตกลงการที่เรียกอีกยี่สิบปากเรียกเอกสารจากปปชกสมมติแพทยสภาตกลงเป็นบวกหรือเป็นลบกับคุณทักษิณ
เอ่อเป็นธรรม
เป็นธรรม
เป็นธรรมคือหมายความว่าอย่างในที่สุดเนี่ยก็จะมีการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆที่กว้างขวางมากขึ้น แล้วก็ผมไม่คิดว่าจะจบแค่ยี่สิบปากด้วยซ้ำอาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่ถามว่าเป็นหนังเรื่องยาวไหมผมว่าไม่ยาว
อืม
นะครับยัง
คือถ้าเทียบกับคดีอื่น
อ่านะ
ดูจากกระบวนการที่ศาลนัดแล้วเนี่ยไม่ยาวมาก
ใช่ครับ ไม่ยาวนะครับคืออย่างเก่งก็เป็นมินิซีรีส์นะครับไม่ถึงขนาดว่าเป็นมหากาพย์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกระบวนการในการที่จะเรียกใครเข้ามาก็ตามเนี่ย สิทธิ์อยู่ที่ตัวศาลนะ ฝ่ายทนายเนี่ยฝ่ายคุณทักษิณสามารถเสนอชื่อได้นะครับว่าอ่ะยังมีพยานต่างๆที่อยากจะให้ศาลไต่สวนอาจจะเสริมอีกสักร้อยปากก็ได้ แต่ว่าคือคือโดยหลักเนี่ยเวลาสู้กันในศาลนะฝ่ายเสียเปรียบจะเสนอเยอะเลยนะครับเพื่อให้อะไรกระบวนการมันยืดไปยาวๆนะครับเสนอทีเป็นอาจจะหลายสิบปากเลย
ครับ
แต่ศาลเนี่ยจะเป็นคนวินิจฉัยเองครับว่ามีความจำเป็นไหมฉันอยากฟังไหม ฟังแล้วเป็นประโยชน์ต่อฉันไหมในการที่จะพิจารณาข้อเท็จจริงในเรื่องราวดังกล่าวตัดสินดังกล่าวดังนั้นเนี่ยอย่างที่หนึ่งคือ เรื่องของการเสนอชื่อ ฝ่ายคุณทักษิณสามารถเสนอได้ แต่การที่ศาลจะเอาใครหรือไม่เอาใครขึ้นอยู่กับศาลเองนะว่าจะพิจารณาคัดเลือกเอาแค่ไหนมากน้อยเพียงไรนะครับอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ย การซักเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นระบบไต่สวนนะผมไม่แน่ใจผมเข้าใจถูกหรือผิดนะ เออผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของศาลเท่านั้นในการที่จะซัก สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่มาให้การ ทนาย แต่ละฝ่ายไม่มีสิทธิ์หรอกครับนะคือขณะนี้ผมถือว่า ใจกว้างใจกว้างพอสมควรให้ซักความจริงแล้วถ้าคุณอยากซักอะไรคุณเขียนคำถามมาส่งให้ศาลเดี๋ยวศาลดูนะครับว่าคำถามไหนเป็นคำถามที่ประเภทว่าศาลอยากจะเป็นประโยชน์ถ้ามีการไปถามนะครับเท่านั้นเองนะครับ
เอ๊ะแต่ว่าถ้าในระบบกล่าวหาเราก็เห็นทนายความ
ถ้าระบบกล่าวหาได้ โอ้โห
ออกมาซักพยานออก
ถ้าเป็นระบบกล่าวหาเนี่ยสนุกเลย
ใช่ไหม หรือฝั่งอัยการ
ใช่
ต้องออกมาซัก
ใช่
ตัวฝั่งจำเลยอย่างเงี้ย
คือจะบี้แต่ละฝ่ายอย่างเต็มที่ถ้าเป็นระบบกล่าวหานะ
แต่ถ้าระบบไต่สวนโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ศาลเป็นศูนย์กลาง
ใช่ครับคือฉันอยากจะถามอะไรนะครับแต่ไม่ใช่ว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งมานั่งถามค้านนะหรือว่าถามเพื่อจะนำอะไรบางอย่างอันนั้นจะไม่ใช่ เอ่อเพราะนั้นมองขณะนี้เนี่ย เอ่อผมคิดทำเมื่อกี้คำถามถามว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ เอ่อเอาเป็นว่า ถ้าคุณทักษิณ ป่วยจริง นะครับก็คงจะเป็นบวก แต่ถ้าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงนะครับแล้วก็ใช้สิทธิพิเศษหลายๆอย่างเพื่อไปอยู่ห้องสบายๆหกเดือนนะครับอันนั้นก็บอกว่าไม่ได้เป็นผลดีกับคุณทักษิณแล้วกัน